ครับรอรถเข้ารถออกเนี่ยเขาคงเออช่วยกันกดหน่อยช่วยกันกดหน่อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อย่าไปอย่าไปหาทำแบบนี้นะไม่เอานะกลับไปไลฟ์สดไปสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่กลับตัวกลับใจนะเป็นคนดีนะครับ ระวังนะผมจะดูดวงขึ้นมาจะเจอไพ่เดนนะ นะครับ จะไม่พูดไม่ได้เลยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องที่ครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมพี่อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์หลังจากเมื่อศุกร์ที่แล้วนะครับไปเปิดใจในรายการเลยครับ ในรายการของทนายคลายทุกข์ของอาจารย์เดชากิติวิทยานันท์เจ้าของประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์เนี่ยนะครับแกก็คลายทุกข์จริงๆนะ แกแกคลายเฉพาะคนดีๆคลายทุกข์หมดคนดีๆก็สบายใจฟังแล้วก็นอนหลับไอ้ส่วนคนไม่ดีก็อะไรครับก็เป็นทุกข์นอนไม่หลับนะผมก็เลยเป็นความกังวลก็เลยจัดเปิดดูไพ่ดูดวงไพ่ยิปซีให้เมื่อวานให้สัตว์แม่งก็มีคนมาด่าผม เอฟ ซี ของทนายคนหนึ่งก็พิมพ์มาด่าผมในช่อง YouTube บางช่องนะฮะ หลายอย่างเลยก็ขอบคุณมากนะครับที่กรุณานะไม่ชอบผมและเสือกดูนะขอบคุณมาก นะครับเออแล้วก็มีนะฮะมีไอ้ติตะก็แอบเข้ามาดูด้วยก็ขอบคุณมากนะท่านติตะถ้าท่านจะเข้ามาดูรอบหน้ากรุณาลงทะเบียนจองที่นั่งไว้ก่อนผมจะได้ใส่สูทผูกไทรอท่านแต่ไม่ต้องห่วงครับ วันพรุ่งนี้นะครับนะครับประธานประธานชมรมนะครับช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมพี่อัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์เนี่ยก็จะเดินทางไปแจ้งความดำเนิน ไปแจ้งไปกล่าวโทษไม่ใช่ไปแจ้งความไปกล่าวโทษ นะครับกับสองทนายคนสองทนายสองคนนะครับเป็นสองพี่น้องคู่หูดูโอคู่ใหม่นะครับนอกจากโอโอติตะแล้วเนี่ยนะยังมีอะไรครับ อ่ายังมีอะไรไอหัวขวานเข้ามาแจมด้วยนะไอ้นกหัวขวานเนี่ยนะครับเข้ามาแจม ก็วันจันทร์นี่แหละครับแล้วก็มีรู้สึกว่าจะมีสำนักข่าวออนไลน์สำนักหนึ่งนะฮะที่จะโดนพ่วงเข้าไปด้วย นะการนำเสนอข่าวการทำอะไรกันแล้วแต่นี่ตอนนี้นะครับพอรู้ข่าวว่าไอ้หัวขวานจะโดนแจ้งความวันจันทร์นี้กับไอ้ทนายติตาที่จะโดนแจ้งความวันจันทร์เนี่ย มันก็มีทนายความอีกหลายคนก็ออกมานะครับหิวแสง อยากทำตัวเป็นดาวอะไรฮะอยากทำตัวเป็นดาวเคราะห์เป็นดาวไอ้เป็นดาวฤกษ์ นะครับเออที่จะมีแสงในตัวแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอตัวเป็นดาวเคราะห์ก่อนมาอาศัยแสงชาวบ้านก็ไปโพสต์ไปพูดนะครับไปตำหนิไปว่าพี่อัจฉริยะหวังว่าพี่อัจเขาจะอะไรครับหันมาเล่นงานหันมากูจะได้ดังกับเขาไปด้วยขอโทษนะ พี่อัจฉริยะเขาไม่สนมึงหรอกจุกรูเพราะพวกมึงคืออะไรครับ คือทนายโนเนม อยากจะมีแสงสีสันกับเขาแต่ไม่รู้จักสร้างไม่รู้จักหาอะไรที่มาเข้าตัวให้มันมีแสงสว่างเป็นดาวฤกษ์ นะครับเพราะปกติก็เป็นดาวเคราะห์มาโดยตลอดก็ต้องไปอาศัยอาศัยอาศัยแสงสว่างจากดาวฤกษ์มาสะท้อนหาตัวเองกระจอกอย่างนี้พี่อัจฉริยะเขาไม่เสียเวลาครับเขาเล่นนี่เขาต้องเล่นเลยฮะเขาเลยตัวกวนตีนแบบจะๆเลยจัดชัดๆเลยอย่างเงี้ยเขาเล่นแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวหนึ่งนะที่วันพรุ่งนี้นะครับสิบโมงเช้าพี่อัจฉริยะเขาจะเดินทางไปแจ้งความก็ดีครับ นะฮะเราก็อะไรครับเราก็ติดตามคอยชมว่าไอ้ไอ้ทนายสองคนเนี่ยไอ้หัวขวานเนี่ยปัจจุบันนี้ก็เลิกถือป้ายไปแล้วเพราะว่าอะไรสังคมจับได้ รับอะไรครับรับงานถือป้ายป้ายละห้าพันป้ายละหมื่นวิ่งออกรายการทีละสองสามสองสามพันตอนนี้แม่งจบหมดแล้วไม่มีใครเอา สังคมเขาจับได้ว่าไม่มีราคาเหลเก้ นะกระจอก เขามองอย่างนี้เลยนะครับแล้วพยายามผันตัวเองไปเป็นประธานกลุ่มนู้นไปเป็นประธานกลุ่มนี้แล้วทำเรื่องทำนี่นะแต่สังคมเขาไม่สนใจก็ปิดปิดกลุ่มปิดชมรมอะไรไป <coughs> นะฮะอันนี้คือความเฮงซวยนะของไอ้นกหัวขวานแล้วทุกวันนี้ก็ไปนั่งหน้าแหลมผมก็ตามไปดูนะนะไลฟ์สดก็อะไรฮะไปไลฟ์สดนอกสถานที่นะครับไปเป็นไปไปที่ไหนผมไม่บอกกันแล้วกันเพราะผมก็ไม่รู้แม่งไปไลฟ์ที่ไหนคนดูยี่สิบกว่าคน นะครับไปไลฟ์สดองค์กร ระดับประเทศแต่คนดูไลฟ์สดยี่สิบคน นี่มึงไปเรียกเด็กในบ้านมาดูคนข้างบ้านมาดูหรือเปล่าหรือยังไงผมว่าคุณกลับไปไลฟ์สดในเพจคุณนะดีแล้วอย่างน้อยก็ห้าหกสิบคนก็ดูไป นะครับก็ยังมีราคาไอ้นี่มึงไปนั่งหน้าแหลมไปจัดรายการคนดูยี่สิบคนสงสัยจะเป็นเจ้าหน้าที่นักการภารโรงหรือไอ้พวกรปภที่เขานั่งว่างๆนะครับรอรถเข้ารถออกเนี่ยเขาคงเออช่วยกันกดหน่อยช่วยกันกดหน่อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อย่าไปอย่าไปหาทำแบบนี้นะไม่เอานะกลับไปไลฟ์สดไปสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่กลับตัวกลับใจนะเป็นคนดีนะครับ ระวังนะผมจะดูดวงขึ้นมาจะเจอไพ่เดนนะ นะครับ ผมจะบอกให้ อันนี้ไม่ได้สอนแล้วถ้าเกิดจะให้เด่นจะให้ดังทำตามนี้พอเวลาไลฟ์สดเสร็จก็บอกจุกรู <laughs> นะครับเราต้องขยายอิทธิพลจุกรูออกไปตามเพจต่างๆตามช่อง YouTube ต่างๆเราต้องจุกรูแม่งทั่วประเทศพรุ่งนี้ผมยังเชียร์พี่อัจฉริยะเลย ผมบอกพี่อัจฉริยะพรุ่งนี้นะพี่ไปนะแจ้งไปกล่าวโทษไอ้ทนายสองคนดังเสร็จปุ๊บพี่ถือกระดาษโชว์เลยถือกระดาษโชว์เลยพอถ่ายเสร็จพี่ก็ไง เออจุกรู <laughs> พี่อัจฉริยะต้องจุกรูด้วย นะครับ เพราะเดี๋ยวเพราะเพราะไอ้จุกรูเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยดังมาเยอะแล้วก็นึกไม่ถึงอ่ะสองคำสองประโยคสั้นไอ้สองคำสั้นๆจุกรูแค่เนี้ยพาคนรู้จักกันทั่วประเทศเลยนี่ลุงตู่ก็อย่าลืมนะเวลาอภิปรายเสร็จเวลาให้สัมภาษณ์เสร็จก็บอกเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะจุกรู แล้วท่านก็เดินลงจากโพเดียม เท่านั้นเองท่านดังทั้งประเทศเลยหนังสือพิมพ์ประโคมข่าวท่านหมดนะครับก็อยากจะแนะนำเอาไว้นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้านี้ก็จะมีข่าวดีนะครับก็จะมีทนายสองพี่น้องตระกูลไลท์ก็จะเดินทางไปศาล ไปคนหนึ่งก็ไปเลยฮะไปถูกไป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 ถูกไอ้เนี่ย ขึ้นศาลในคดีอะไรเบิกความเท็จนะเป็นพยานเท็จอะไรประมาณนี้อีกคนหนึ่งก็ไปให้กำลังใจนะแต่วันที่หนึ่ง มิถุนายนหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยสองคนนี้เขาก็จะไปเป็นผู้ต้องหาร่วมกัน นะครับถูกอัยการสั่งฟ้อง นะก็ต่างคนก็ต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วคดีแม่น้องชมพู่ตอนนี้เป็นคดีที่ปวดหัวมากเลย เป็นคดีที่ทุกคนปวดหัวนะฮะไอ้ที่ปวดหัวคือตอนนี้เขาไม่ห่วงแล้วล่ะว่าใครแม่งคือฆาตกรจุกรู จุกรู เขาไม่ห่วงแล้วใครจะเป็นฆาตกรเนี่ย ตอนนี้ประชาชนคนทั้งประเทศเขาสนใจว่าวันนี้เนี่ย นะไอ้ที่พากันไปวางแผนไอ้ที่พากันไปมอบตัวเนี่ยตกลงอ่ะ ไอ้ห้าคนนี้จะติดคุกจะมีการออกหมายเรียกมีการออกหมายจับไหมแต่หมายเรียกออกแน่ วันนี้ประชาชนก็อาจจะเข้าใจแล้วล่ะเขาอาจจะรู้แล้วว่าใครคือฆาตกรเขามีคำตอบอยู่ในใจไง วันนี้เขามีคำตอบในใจและผมเองก็มีคำตอบในใจแต่ที่พูดมาทั้งหมดคำตอบทั้งหมดนี้ไม่ใช่ลุงพลนะ นะครับลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์ลุงพลยังไม่ใช่อะไรไม่ใช่คนร้ายแต่ลุงพลเป็นแค่อะไรฮะผู้ต้องหา เนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมากระชากดวงลุงพลกันสักหน่อยหนึ่งว่าวันนี้ดวงลุงพลเป็นอย่างไรบ้าง นะมากระชากดวงแกหน่อยหนึ่งนะฮะแกก็เราก็เอาใจช่วยแกก็ขอภาวนาสาธุนะฮะอปฏิเจอปฏิเถเถนาอปัจชยาอปฏิโทโทโท เราก็จะดูดวงให้แกว่าดวงแกจะไปรอดหรือไปหรือไปยังไงนะครับแต่ผมบอกก่อนเลยวันนี้ประชาชนคนไทยเนี่ยเขาไม่ได้สนใจแล้วว่าวันนี้ฆาตกรคือใครแต่เขาสนใจว่าไอ้ทนายทนายคนหนึ่งเนี่ยจะโดนไหม นะครับเราก็บอกได้เลยว่า จริงๆแล้วก็น่าจะโดนเพราะว่านอกจากที่พี่อัจฉริยะแกเปิดหลักฐานเนี่ยนะบางฉบับที่ให้ดูได้ บางฉบับที่แกเปิดไม่สามารถเปิดเผยได้ไอ้นั้นเขาเรียกว่าขี้ขี้ เขาเรียกว่าจิ๊บจิ๊บ แต่เอกสารที่พี่อัจฉริยะจะไปยื่นวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่า แจ็คแม่งงังเนี่ยมึงตายหาเดียว ยังไงมึงก็ไปไม่รอด เชื่อกูเถอะ นะอะไรก็กลับตัวกลับใจ รับสารภาพไว้เป็นเรื่องดีนะครับถ้ารับสารภาพก็อะไรครับก็ติดนางเอ่อแล้วก็ติดแป๊บเดียวเขาเรียกว่า แม่งกูก็งงเหมือนกันแล้วยิ่งพูดภาษาจีนกูยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลยเย็ดเคนะครับ พรุ่งนี้จะมีหลักฐานที่ผูกมัดแล้วโยงให้เห็นกันชัดๆนะครับแต่พี่น้องประชาชนยังไม่เคยเห็น เอฟ ซี ยังไม่เคยเห็นนะผมบอกเลยว่าพรุ่งนี้พี่อัจฉริยะไปยื่นเนี่ยมีแต่ตายกับตาย ทนายความดังพร้อมทีมงานพาผู้ต้องหาหลบหนีไม่พ้นครับแม้กระทั่งเจ้าของรถนะฮะมิลาดหรือรถอะไรวะ คันสีน้ำเงินตอนนี้ไม่รู้ไปเปลี่ยนสีแล้วหรือยังก็ไม่ทราบ อาจจะไปเปลี่ยนสีแล้วหรือเปล่าฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะงานนี้เนี่ยนะแกพลาดอย่างแรงเลยแกไปเอาอะไรก็ไม่รู้มานะเป็นผู้หญิงหน้าตาดีคนหนึ่งโอ้โหแล้วเรื่องแบบนี้นะคุณนะเรื่องผัวผัวเมียเมียเนี่ย นะ มันอยู่กันไม่ได้นะแชร์กันไปนะครับแชร์กันไป เรื่องผัวผัวเมียเมียเนี่ยนะประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองพุทธนะเขาถือเรื่องนี้มาก ในอดีตนะครับเขาอาจจะยกโทษเขาอาจจะยกเว้นเอานะพี่พี่กลับใจหนูให้อภัยนะที่หนูให้อภัยเพราะพอสนะครับแต่ไม่เป็นไรนะหนูให้อภัยพี่ได้แต่วันนี้เนี่ยพี่ไปเล่นรถ ไอ้รถสีน้ำเงินมาอีกคันหนึ่งเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเลย เป็นข่าวกันขึ้นมานะครับ The Lover ในไพ่ เอฟ ซี เขาบอก The Lover มีมือที่สามเข้ามายุ่งเกี่ยว เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติมันเป็นจริงอย่างที่กระแสข่าวเขาว่ามาว่ามีทนายคนหนึ่งแอบไปมีเมียน้อยแอบไปมีชู้แอบไปมีกิ๊กอย่างเงี้ยโอ้โห ทำลายสถาบันครอบครัวนะฮะเมียก็คิดหนักกลับบ้านก็ไม่อยากมองหน้าเมียนะครับนะเขาเรียกอะไรค่ำลงก็เจอหน้าเมียเจอหน้าเมียแล้วมันเพลียหัวใจปิดประตูกลางมุ้งแน่เมียยังตามมาได้หนีไปบ้านน้องเมียแน่เมียยังมากวนใจต้องใช้วิธีใหม่ๆพอเจอเมียปุ๊บแล้วก็เตะเมียปั๊บเมียคอพับจะมากวนใจจุกกู้ ต้องแบบนี้หรือเปล่าฮะ ใช่ไหมเออไอ้ทนายคนหนึ่งนะไอ้ทนายติตะก็ร้องเพลงกบ้านเดิมผมอยู่ขแมเขาลือกันใส่ประผมแอร์อย่างเด็กอาจจะเดินทางเยือกย่างไปไหนสายตาสอดสายมองหาเด็กตัวเล็กยังทำพิธีหรือไล่เวทมนต์เขาก็ยังใช้คนนะที่ต้องเป็นเด็กเดี๋ยวคุณแผนนั่งทำพิธีพาท้องนางบัวขี่เจอเด็กตัวเล็กอายุนี้ยุคทันสมัยเดี๋ยวก็เรื่องเด็กหายเดี๋ยวก็ข่มขืนเด็กไม่จากอับอายขายหน้าอโขภาวนาพุทโธชอบเด็กตัวเล็กจุกกรู นี่มันต้องแบบนี้ไง เออบัดซบจังเลยอ่ะ <laughs> นะครับ แล้วนี่ป่านนี้เมียปวดกะโหลกที่หายเลยหลังจากเห็นหลักฐานของพี่อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เปิดภาพให้ดูรถสีน้ำเงินตายหาแล้ว โอโอ้นี่ชิบหายแล้วชีวิตกูหมดกัน บอกแล้วบนโลกใบนี้บนผืนแผ่นดินไทยใบนี้นะ มึงจะทะเลาะกับใครมึงก็ทะเลาะไป นะแต่ถ้ามึงทะเลาะกับอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยบอกให้เลยมึงไม่มีวันนอนหลับฝันดีมึงจะฝันร้ายมึงจะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะจะออกกำลังกายไปหาคนนู้นช่วยคนนั้นช่วยก็บอกโอ้โหไปเถอะไอ้เฮียมึงเล่นของหนักกว่างานนี้มึงเล่นใหญ่เลยเฮียงานหยาบแล้วไปทะเลาะกับอัจฉริยะนี่งานหยาบเพราะพี่อัจฉริยะแกไม่ธรรมดา โธ่แกเป็นอะไรแกเป็นก๋วยจั๊บชามพิเศษชามยักษ์ไอ้เฮียใครไปแตะก็แม่งมีแต่ร้อนอ่ะคือไม่มีคำว่าพองอ่ะแม่งมีแต่หนองแตกกับคำเดียวนะครับแล้วหลักฐานที่ให้เห็นเนี่ยจิ๊บจิ๊บนะผมจะบอกให้จิ๊บจิ๊บนะครับ ไอ้ที่แกไม่เปิดให้ดูอีกเนี่ยเป็นกุลุต และไม่ใช่เรื่องแค่นี้นะ ไม่ใช่เรื่องแค่ไอ้สองทนายสองคนนี้ที่ไปถูกฟ้องนะ แล้วยังมีเรื่องอะไรอีกอะไอ้เรื่องที่ พากันเข้ามาในกรุงเทพเจ็ดร้อยฟโลเนี่ย ผมบอกให้อ่ะผมแบะผมเปิดให้เบาๆก็ได้ นอกจากนะครับ เส้นทางการหลบหนี มีการเตรียมกันมีการวางแผนกัน มันมีข่าวรั่วผมจะบอกให้ก็ได้งานนี้แม่งมีเกลือเป็นหนอน ในกลุ่มยูทูบเบอร์นี่แหละครับ ผมพูดแค่นี้นะ ในกลุ่มยูทูบเบอร์ผมขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดผมผมเปิดเยอะไปนะแต่ว่าผมจะพยายามเปิดน้อยๆนะในกลุ่มยูทูบเบอร์ของนะครับกลุ่มคนนั้นกลุ่มพวกกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยมันมีมันมีเกลือเป็นหนอน ไอ้เหี้ย โอ้โหทีนี้มึงพลาดแล้ว คำว่าหักหลังเนี่ยนะฮะพี่น้องครับคำว่าหักหลังเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากคำว่าศัตรูไปหักหลังนะแม่งเกิดจากคนใกล้ตัวแล้วไปหักหลัง จำเอาไว้นะคุณลุงจุกรู ไม่รอดนะฮะ แม่งแล้วไม่รู้ขี่กล้องก็ขี่กล้องแม่งสาดเข้ามาเวลาแดกข้าวแดกอาหารนะให้เนี่ยผมถึงบอกคุณคุณต้องสงสารลุงผมบ้าง ลุงพลผมเป็นมนุษย์เป็นคนแต่เป็นคนที่ถูกนะครับกล่าวหาว่าเป็นคนอะไรครับไปทำให้น้องชมพู่เนี่ยถึงแก่ความตาย แกยังเป็นผู้บริสุทธิ์แกยังมีความเป็นมนุษย์อยู่แกก็นั่งปั้นจิ้มปั้นเจ๋อกินข้าวของแกยังมีความสุขแล้วพวกมึงก็ไปถ่ายลุมถ่ายลุงพลไอ้เหี้ยทำอย่างกับแกเป็นงูเหลือมอะนะผมก็นั่งดูผมบอก เอฟ ซี หลายครั้งแล้วผมนั่งดูนะครับช่อง YouTube ลุงพลเนี่ยหรือยูทูบเบอร์ลุงพลผมผมไม่นั่งดูแล้วผมก็เอ๊ะไอ้เหี้ย ไอ้กูกำลังดูรายการเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยสัตว์สารคดีสัตว์โลกหรือไงนะ เอออย่าไปถ่ายเวลาแกกินข้าวขอให้แกมีความเป็นส่วนตัวบ้าง นะครับขอให้แกมีความเป็นส่วนตัวแกจะกินข้าวจะกินขี้ปี้นอนก็ขอเถอะอย่าไปถ่ายแกเลยพอไปถ่ายแกเสร็จแล้วหลายคนก็มาถามบอกเอออาจารย์นี่ตกลงเราดูสารคดีสัตว์โลกก็เปล่าบอกกูก็คิดเหมือนกันจุกกู กูก็ไม่รู้ แต่กูเห็นแกเนี่ยแกกินข้าวแต่คนอื่นดูบอกโหอาจารย์แกลุงแกเหมือนงูเหลือมเขมือบเหยื่อเลยนะกูบอกเออตามนั้นไอ้สัตว์กูไม่กล้าพูดมึงเสือกมาพูดกูพูดอีกนะครับสงสารลุงพลแกบ้างให้แกมีเวลาส่วนตัวให้แกมีเวลาพักผ่อนเต็มที่เพราะและข่าวอะไรฮะบางคนบอกเอ๊ะกลางคืนลุงพลเดี๋ยวนี้ยังร้องเพลงในห้องนอนตัวเองอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวนี้แกไม่ร้องฮะแกจะร้องเป็นที่ที่แกจะร้องที่โรงพักเออแกจะร้องตรงนั้นนะแต่ส่วนที่บ้านแกก็ไม่ร้องเพลงแกก็จะกินอาหารโชว์พวกมึงก็ไปถ่ายกันซะอย่างไอ้เหี้ยเขาเห็นเป็นงูเหลือมแดกเหยื่ออย่างนั้นนะครับงั้นแกถามว่าลุงพลอยากจะฟังเสียงลุงพลมีคนบอกอยากฟังเสียงลุงพลเอาลุงเสียงลุงพลแกเพราะมากเฮ้ยนี่เรื่องจริงนะผมพูดเลยแกออกอัลบั้มได้เลยนะฮะแกร้องเพลงจนกระทั่งหมาเนี่ยแม่งต้องเงียบอ่ะมึงไปคิดเอาอ่ะเขาบอกอยากให้ลุงพลจัดคอนเสิร์ตบอกว่าก็รวบรวมตังค์มาสิแกลุงพลจัดคอนเสิร์ตอ่ะแกบอกตังค์ไม่ค่อยมี เอฟ ซี ผมก็ตังไม่ค่อยมีนะครับผมบอกไม่เป็นไรไอสัตว์งั้นมึงก็ไปหาเรื่องไอ้ลุงพลไปที่กกตูมใหม่ไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวแกก็จะไปร้องเพลงให้มึงฟังแต่มึงต้องตามไปฟังกันด้วยนะจุกรู <laughs> นะครับหนวดงามหนวดงามวันนี้หนวดงาม อ่ะนะก็ฝากกันไปนะครับพรุ่งนี้ก็ติดตามข่าวให้ดีพรุ่งนี้ไม่แน่ใจอาจจะมีการเปิดใจอีกหรือเปล่ายังไม่แน่นะครับแต่ทุกวันศุกร์อย่าลืมติดตามวันศุกร์ผมไม่ไลฟ์สดนะเพราะผมก็เป็นแฟนคลับของพี่อัจฉริยะผมเป็นแฟนคลับของอาจารย์เดชาสองท่านนี้ผมนับถือนะครับนับถือโดยการที่แกไลฟ์สดช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นะครับเออนะฮะแกก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนี่รุ่นรุ่นพี่ผมก็แชร์ไปในกลุ่มอีกแล้ว นะครับบอกไอ้หนุ่ยไลฟ์สดอีกแล้วแล้วก็จะแชร์ไปทำไม นะครับเดี๋ยวเขาก็มาด่าผมนะเออ ทุกวันนี้แม่งยังโดนด่านะผมนี่โดนด่าไม่เข็ดนะ อ่ะก็ว่ากันไปนะครับใครอยากจะฟังลุงพลร้องเพลงอยากจะไปเปิดอัลบั้มแรกก็อัลบั้มแรกคืออัลบั้ม นะครับกกตูม <laughs> จุกรู นะไปไปเปิดอัลบั้มแรกชื่ออัลบั้มกกตูมในหนึ่งอัลบั้มแกจะมีสองเพลงไอ้สองเพลงที่แกร้องอ่ะแล้วก็คอยดูเวอร์ชั่นสองเวอร์ชั่นสามต่อไปนะ เออเสียงแกดีนะน่าน่าจะตัดอัดเทปนะอ่ะวันจันทร์ก็อย่าลืมนะครับวันจันทร์ก็อย่าลืมนะครับ ฉะนั้นในช่วงที่สองนะครับ ช่วงที่สองของวันนี้นะฮะจะเป็นการกระชากดวงดาราดังแห่งแห่งกกอกนะครับเออวันนี้จะกระชากนะฮะกกอกการละครนะครับอืมอาจารย์ฝากถึงคุณอัดนะครับดูการ แอบเจาะน้ำบาดาลในหมู่บ้านวงเดือนด้วยอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีขายน้ำโครงการยูนิตละสิบสี่บาทอ้าวก็ฝากกันไปนะครับ อย่าลืมนะครับหน่วยงานหน่วยราชการไหนหรือบริษัทห้างร้างองค์กรใดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงนะครับอย่าลืมยาในห้างดองเหล้าแสงสว่างกาต้องคู่จุกกรู <laughs> ร้องเรียนมาทางเพจชมรมนะครับได้นะครับทางชมรมคุณธรรมเพื่อความยุติธรรม นะครับแล้วก็ร้องเรียนไปยังชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมของพี่อัจฉริยะได้วันนี้นะครับสังคมต้องการแบบนี้นะฮะ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ